ก็สวัสดีคนดูทุกคนนะครับ อยู่กับผมนาเวลนะครับ วันนี้ผมมาแจกตัวไฟล์ดูดหัว 99% นะครับ อัปเดตมาใหม่ล่าสุดเลย ob48 นะครับ แต่อันนี้ผมจะทดสอบให้ก่อนนะ ว่าตอนไม่ลงไฟล์กับลงไฟล์จะเป็นยังไง อันนี้คือตอนที่ไม่ลงไฟล์นะ มาดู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  มันจะเป็นยังไงนะ ตอนไม่ลงไฟล์ ดูตอนเปอร์เซ็นต์มันดูดนะ นี่คือตอนที่ไม่ลงไฟล์นะ ดูเห็นปุ่มไหมครับ อันนี้ผมลากอยู่นะ เห็นปะเห็นปะอันนี้คือตอนที่ยังไม่ได้ลงไฟล์นะครับ ก็ประมาณนี้เลย ติดบ้างไม่ติดบ้างนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ตอนไม่ลงไฟล์ เดี๋ยวไปดูตอนลงไฟล์กันเลยครับ โอเคครับคนดู ตอนนี้ผมไปลงไฟล์มาแล้วนะครับ ลงเรียบร้อยแล้ว 99% ดูดเยอะกว่าเดิม มาดูกันว่าจะเป็นไง ตัวแจกนะตัวเนี้ย เป็นตัวดูดเลย ถ้าตัว VP ซื้อได้นะ ผมบอกเลยว่าตอนนี้ยังไม่มีใครทำนะครับ ไฟล์ดูดหัว เพราะว่าเกมเพิ่งอัปเดต แต่ผมมาทำคนแรกไง ไม่รู้หรอกนะครับว่าใครทำบ้าง แต่ผมมาทำก่อนแล้ว ประมาณนี้นะครับ ดูดหัวประมาณนี้เลย ถ้าอยากให้ผมแจกอะไรอีก เม้นบอกผมได้ครับ คลิปนี้ผมขอ 100 ไลค์ถึงหรือเปล่าไม่รู้ แต่ขอครึ่งหนึ่งก็ได้ 50 ไม่ก็ 60 70 ประมาณนี้ก็ได้ เพราะเกมเพิ่งอัปเดตมา มันทำยากมากเลยตัวนะ ยังไงก็ถ้าถึง 100 ไลค์ก็จะดีมากเลยครับ เดี๋ยวคลิปหน้าผมมาทำอีก เป็นล็อกร้อยนะครับ แต่นานหน่อย ฝากกดไลค์ กดใจ กดติดตามผมด้วยนะครับ แล้วก็ฝากร้าน Naval Shop นะครับ บริการขายไฟล์ดูดหัวนะครับ มีทั้ง iOS PC และ Android นะครับ เจอกันคลิปหน้าครับคนดู